เป็นว่าสวงแกไหนบ่แม่ เป็นนอนไม่พอ ได้พ้อกันแล้วแท้ๆ แต่สิทธิ์ดูแล ชาตินี้บ่แม่นอ้าย แม่นว่าปีดเบิ่งหัวใจ อักนี้จนตาย ก็ยังเป็นเจ้าเท่านั้น คือเก่า บ่เกียดบ่คมให้เจ้า ที่ฮักเฮาให้เจ้านั้นไป ฮอดเขา หนึ่งผลงานเพลงสั้นครับ เอิ้นซุมเอิ้นเสียง
พี่น้องเขาก็เริ่มทยอยมาแล้ว
พี่น้องเราก็ยังทยอยทยอยมาทีละท่านทีละคนครับผม เริ่มคืองานหมอลำเราเริ่มมีร้านค้าแล้วครับ
รถลูกศิษย์วะน่ะ
ตื่นนอนเด้อไก่เอ้ย เอาอาจารย์นักดนตรีเฮาเขาสคริปต์เหมือนเดิมละไทเฮานัดบึมกันไปเง่าๆสักก่อนช่วงนี้เอาใจพี่น้อง แล้วก็ที่ลืมบ่ได้ครับ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ตามชมอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเสียงเงาๆเด้อพี่น้องทั้งบ้านเด้อกันได้ยินเสียงนี้แล้วหมายความว่านะครับคอนเสิร์ตรถแห่เคลื่อนที่นะครับทีมงานรถแห่เสียงวิหคครับนำทีมท่านนกพงศกรนะครับมื้อนี้เริ่มเปิดม่านทำการแสดงแล้วส่งมอบความสุขความสำราญให้พี่น้องแล้ว ฉะนั้นแล้วพักกันเปล่ามาเด้อนะครับ3 ชั่วโมงเต็มๆกับพวกเราทีมงานเนาะ หนึ่งผลงานเพลงกุหลาบแดงแทนใจพี่น้องส่งมอบฝากความหวานให้พี่น้องของเราสุขุสุคนดอกกุหลาบสีแดงแดงกุหลาบแดงลูกป้อนซอยลูกซอยเต้าเด้อแม่เด้อ
เอาฟ้อนแม่ฟ้อน ไปหลีฟ้อนอยู่ในโฮมพักเถอะเนาะ
มันเหลียวไม่เห็นนะครับผม 14 กุมภาวันบาไปวันที่ 14 กุมภานังกับนางเจอชายผู้ถือดอกไม้มาให้ซื้อยังกินบางครั้งเขานังคุยกันเคยเอาหัวมุมหักหักนั่งจำได้ก็ลืมบ่ลืมละพอสาดูดื้ออย่าพอวันนั้นแต่ใครหัวใจละที่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงมารักวาเลนไทน์